สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องอารา พี อี พี ที่ศูนย์สามศูนย์นะคะพี่ๆขาประจำเย็นวันพุธนะคะสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเช่นเคยน้องอาราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ขาหนึ่งชุด หนึ่งชุดสามสิบรายการค่ะเย็นนี้เปิดรายการละ สองร้อยบาททุกองค์นะคะสององค์สามร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่งค่ะศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะหนึ่งวันมาสองรอบรอบเช้ารอบเย็นรอบเช้าค่ะเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นนะคะรายการที่หนึ่งจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ มีโค้ดด้วยนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดจ้ะพี่จ๋าสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ รายการที่สองเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ ด้านหลังมียันนะคะสองห้าศูนย์เก้าค่ะ รายการที่สามเป็นสมเด็จเก่าค่ะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ รายการที่สี่เป็นรูปหล่อค่ะ รูปหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ นี่ เนื้อหาเก่าสวยนะคะมีปีพศด้วยนะคะตรงนี้ สองห้าสองศูนย์ค่ะปีพศ รูปหล่อหลวงปู่สุขนะคะนี่ มีเสียงกิ่งด้านในด้วยนะคะอุดกิ่งด้วย รายการที่ห้าค่ะจะเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะคะ นี่ ด้านหลังค่ะ เป็นองค์เล็กจ้ะพี่จ๋าองค์นี้เหรียญปรับห่อรัชกาลที่ห้าค่ะ เลี่ยมกรอบสีทองแบบนี้นะคะ เลี่ยมสวยๆแบบนี้เป็นองค์เล็กนะคะ นี่ อ๋อนี่หมุนได้ด้วยนี่ ประมาณนี้ค่ะ รายการที่หกค่ะเป็นขุนแผน องค์นี้เล็กจิ๋วค่ะสวยด้วย นี่ด้านหลังมียันค่ะ ขุนแผนหลังยันนะคะ เนื้อหาเก่าๆเลย รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญปิดตาค่ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ มีโค้ดตรงท้องค่ะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นหลังแบบลงไปแล้วก็มียันนะ นี่มีอีกอักขระมียันค่ะ วัดบ้านไร่นะคะ รายการที่แปดค่ะ มาคู่กันจะเป็นพระยอดธงค่ะ ของหลวงพ่อคูณนะ ด้านหลังเขียนว่าปริสุทธโธค่ะ เป็นพระยอดธงของหลวงพ่อคูณนะคะ รายการที่เก้าเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดแม่น้ำคูเก่าค่ะ รุ่นอรหันต์สัมพุทโธนะคะ หลังยัน เลี่ยมกรอบเงินนะคะ สิบจะเป็นหมูป่ามหาเวทหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ววัดเขาแหลมจังหวัดสระแก้วค่ะ มาพร้อมกล่องนะคะพี่ขา มีอักขระมียันเต็มตัวหมูเลยค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้ค่ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาทนะคะ สององค์สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นหลวง อ่า หลวงพ่อรวยนะคะ นี่ เป็นรูปท่านค่ะ เลี่ยม ด้านหลังจะมีเป็นตะกรุดหนึ่งดอกแล้วก็จีวร เลี่ยมเก่าๆนะ กราบขอโทษขออภัยจ้ะพี่จ๋า รายการที่สิบสองเป็นพระอุปคุตค่ะ หลังยัน สิบสามจะพี่จ๋า สิบสามจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อทองนะพี่นะ วัดบ้านไร่ มีโค้ดหมายเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ด มีตอกโค้ด แล้วก็มีโค้ดศาลาตรงนี้ด้วย ด้านหลังมียันค่ะ เขียนว่าเสมาทองสิบทิศนะคะ สวยเลย น้องระพีได้มาคู่กับองค์นี้ค่ะ สิบสี่นี่เจริญพร เป็นเจริญพรบนหลวงพ่อคูณตอกโค้ดสวยๆแบบนี้เลย ปีสามหกนะคะ สิบห้าค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผง วัดห้วยขมิ้นค่ะ สวย ด้านหลังเป็นรูปไก่ มาพร้อมกรอบสีเงินแบบนี้ค่ะ สวยๆเลย เนื้อหาเก่าๆนะพี่นะ สิบหกค่ะ เป็นพระซุ้มกอค่ะ เนื้อมันเงาเลยค่ะ สิบเจ็ดเป็นสมเด็จเก่าค่ะ เนื้อหาเก่าๆเลย สิบแปดเป็นเหรียญทรงผนวดรัชกาลที่เก้าค่ะ เป็นกะไหล่ทองนะคะ ปีสองห้าศูนย์แปดค่ะ รายการที่สิบเก้าค่ะ เป็นพระเนื้อผง หลวงพ่อเดิมพิมพ์ขี่ช้างค่ะ เลี่ยมเก่าๆนะคะ หลังยันด้วย มีปีพศสองสี่เก้าแล้วก็อะไรสักอย่างพี่ๆน้องแล้วพี่ดูไม่ชัด นี่ เก่าแล้วค่ะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆเลย มาคู่กับยี่สิบเป็นรูปหล่อนะคะ นี่น้องรับพี่ได้มาบ้านเดียวกันค่ะ รูปหล่อค่ะ เนื้อหาเก่าสภาพใช้นะคะ แต่สวย หนึ่งองค์สองร้อยบาทนะคะ สององค์สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเอ็ดค่ะ จะเป็นสมเด็จเก่ามีคาบกุค่ะ วันนี้ได้มาคู่กันนะคะ หลังตรายาง แล้วก็ยี่สิบสองค่ะ สมเด็จเก่ามีคาบกุ องค์นี้จะกุน้อยกว่าค่ะ และด้านหลังจะมีตรายางค่ะ ตรายางองค์นี้จะเป็นสีแดงนะคะ องค์แรกจะเป็นสีน้ำเงินค่ะ ยี่สิบสาม เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดพระโคะค่ะ องค์นี้สวยเลย หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ นี่ สมเด็จเจ้าพระโคะนะคะ สวย ยี่สิบสี่ เป็นฉลุหลวงพ่อกลั่นวัดพญาสองสี่หกเก้าค่ะ ยี่สิบห้า เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ยี่สิบหก จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ มีตอกโค้ดตรงอกค่ะ แล้วก็เสือหนึ่งตัวด้านหลังเป็นยันตะกร้อค่ะ เนื้อหาเก่าๆเลยนะคะ ยี่สิบเจ็ด จะเป็นลูกอมผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมค่ะ นี่มีโค้ดเลขสามด้วยนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด จะเป็นเหรียญหล่อค่ะพี่ขา เป็นเหรียญฉลุที่ระลึกสร้างฉลองหอฉัน แปดสิบหก ปีนะคะ น้องพี่ดูถูกไหม เก้าสิบหก ปีค่ะ เก้าสิบหก ปีฉลองอายุครบ แปด รอบ หลวงปู่ทิมปีหนึ่งเจ็ด อ่า ขอไปค่ะ หนึ่งแปด นะคะ มาพร้อมกล่องจ้ะพี่จ๋า นี่เป็นเหรียญสวยๆแบบนี้มีพศแล้วคะ ด้านหลังเราก็จะมียันด้วย สวยค่ะ ยี่สิบเก้า เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ เป็นพิมพ์นิยมเนื้อหาเก่าสวยเลยนะคะ สามสิบ จ้ะพี่จ๋าจะเป็นขุนแผนบ้านกลาง สวยเก่า มาพร้อมกรอบสแตนเลส หนึ่งองค์ สองร้อย บาทนะคะ สององค์ สามร้อย บาท พี่ๆชอบรายการไหน ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ นะคะ สำหรับเย็นนี้ สวัสดีจ้า